ถามกันมีหนุมานไหมกวนส้นตีนน่ะมีหนุมานไหมมีครับ <laughs> มันหลอกกันแล้วมันหลอกเราแน่นอนหนุมานไม่มีหรอกหลอกแน่นอนอยากนี่ก็อยากดูเหรอนี่ก็อยากดูเหรอชึบโอเคกลับคืนร่างเดิมฉันเท่หรือเปล่าฉันเท่หรือเปล่าเท่ไหมล่ะฉันเท่ใช่ไหมคุณทาจิบานะเท่มากครับ <laughs> NPC คุงขอบใจมาก NPC คุงใครหา ID ไก่ตันต้องร้านนี้เลยครับผมชิบะสโตร์ ID พร้อมล่าค่าหัวจะถูกไปยันเทพเลยและที่สำคัญเลยผู้ชมหากใครมือไวแล้วก็ในทุก6 โมงเย็นของทุกวันมีขาย ID ไก่ตันราคา1 บาทแบบจำนวนจำกัดนะครับผมหากใครมือไวก็เอาไปเลยครับนายก็เป็นได้นะมาสไรเดอร์นะและซึ่งวันนี้เราจะมาอยู่กันใน map Rider World ครับผมว่าเป็น map ของ ลุงพีนั่นเองนะครับผมซึ่งถ้าเกิดจะเล่น map นี้นั้นเราต้องเสีย150 Robux ในการเข้านะครับผมเพราะงั้นแล้วเรามาลองดูกันเลยนะครับผมไปครับผมเริ่มกันเลยผมอยากรู้ว่าเราจะได้ฮีโร่อะไรหรือว่า มันต้องบังคับเป็นดีเคดเลย <laughs> เป็นดีเคดเหรอผมบอกเลยว่าเรื่องความรู้ฮีโร่นั้นผมก็จะมีน้อยนะครับผมแต่นี่มันรถของริวคีนี่ใช่ไหมซึ่งผมแบบไม่ดูนานแล้วดูตั้งแต่แบบ เดนโออ่ะหลังจากเดนโอพูดเราก็ไม่ติดตามต่อเลยนะครับผมคนดูเฮ้ยนี่มัน มาสไรเดอร์โอจาใช่ไหมมีมอไซค์ด้วยนะครับผมโคเต้ขออนุญาตแปลงร่างก่อนละกันนะผู้ชมฮะเฮนชินเฮนชิน <coughs> แปลงร่างเป็นดีเคด ดีเคดมาครับผมแล้วเราทำไงต่อทีเนี้ยต้องฟาร์มเหรอโอ้ยมอเตอร์ไซค์อ่ะอยากได้มอเตอร์ไซค์อยากได้มอเตอร์ไซค์ <laughs> โคตรเท่โคตรเท่เลยเราต้องรับ quest ที่โอแมนใช่ไหมชายคนนี้นะครับผมไปตี ไอลอสไรเดอร์5ตัวนะครับผมถือว่าง่ายเราขออนุญาตปิดเพลงก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคอุ้ยแล้วเรามีการ์ดนี่เรามีการ์ดแล้วเราใช้ยังไงอะ มา นี่แน่นี่แน่นี่แน่ขออนุญาตตีเลยแล้วกันขออนุญาตตีขออนุญาตตีขออนุญาตตีเยอะจังคนเยอะจังเราอยากแปลงร่างเป็นร่างเทพหรือมั้งจังคนดูเราเป็นแค่ดีเคดแต่ดีเคดมันเก่งนะครับผมในเรื่องใช่ไหมมันค่อนข้างจะเก่งแต่ว่ามันสามารถแปลงร่างได้แปลงร่างเป็นตัวอื่นได้นะครับผมเราเห็นแค่เป็นมีมเราไม่ได้ติดตามแบบจริงจังขนาดนั้นนะคนเดียว <coughs> ตีเรียบร้อย level up โอเคครับผมเรียบร้อย quest ดูซิได้อะไรมานะครับผม ได้กล่องมาอย่าบอกกล่องกาชาใช่ไหมเปิดดูซิได้อะไรนี่ไงกล่อง inventory นะครับผม ชึบ ดังโง่ได้ขนมมาโอเคเฮ้ยเราสามารถเติมโค้ดได้ขออนุญาตดูโค้ดหน่อยละกันนะครับผม โอเคเล่พอหลังจากนั้นเราก็ไปเติมโค้ดครับผมซึ่งเราก็ได้ของมามากมายนะฮะคุณดูฮะก็ถือว่าเป็นของเริ่มต้นก็ไม่ได้อะไรเท่าไหร่นะครับผมเล่พอหลังจากนั้นเราก็ฟาร์มต่อกันแบบยาวๆซึ่งตอนนี้เรายังไม่รู้เป้าหมายว่าเราควรทำอะไรกันแน่เพราะว่าเราไม่ได้ดู <laughs> tutorial อะไรเลยนะครับผมก็ฟาร์มมอนตัวนี้แหละนะฮะแต่ว่าเกมมันก็ต้องมีการสื่อสารใช่ไหมครับผมอะเราก็เลยสื่อสารกับคนคนหนึ่งเฮ้ยมีคนตอบกลับเราคนดู <laughs> นายอยู่ไหน <laughs> นายอยู่ไหนให้เขามาช่วยเราหน่อยฮีโร่มาช่วยเราหน่อยเราอยากได้ร่างใหม่เราไม่อยากเล่นดีเคดอยากได้ร่างใหม่เขามีริวคีเขามีโจอาไอเราก็อยากได้มั่งไอเราก็อยากได้มั่ง แต่ว่าเราฟาร์มต่อแล้วกันเนี่ยเขาดูไอหมอนี่ดิ มันชื่ออะไรหรอผมก็จำไม่ได้เป็นฮีโร่ยุคเก่าๆแล้วนะใช่ไหม ฮึ ฮึ เฮือ ลาดเลยลาดเลยละกันอ๋ออยู่บอลเวล5เราต้องตอบยังไงดีวะเราอยู่โลกหนึ่ง <laughs> อยู่โลกหนึ่ง <laughs> โลกหนึ่งอะไรวะมีด้วยเหรอเจอกันเด้อโลกหนึ่งอะเจอกันเด้อมาแล้วครับเฮ้ยดีเคทเป็นเราเลยคนดูเวล30เวล30เลยเหรอ โอ้ยเจ้าหมอนี่กลายร่างเป็นริวคินะครับผม ลืมบอกเลยเกมนี้เราต้องฟาร์ม mastery ด้วยนะครับผมไม่งั้นมันจะไม่ปลดล็อกท่า ไม่ <laughs> ปลดล็อกท่าอยากเป็นตัวอื่นทำไงอ่ะ สอนหน่อยสอนหน่อยพ่อหนุ่มกดตัวทีครับโอเคอุ้ยนี่ไงฮีโร่สามารถแปลงร่างได้เหรออ่ะลองดูนะครับผมอ่ะลองดูแล้วเลือกการ์ดนะน่าจะถูกแล้วผมน่าจะใช่นะครับผมโอเคขอบใจมากพ่อหนุ่มเรียบร้อยครับผมกลายเป็นนี่เลย V1 หรือ V2 วะคุณดู ขอ search แป๊บนี่ไงมีคนสับสนเหมือนเราด้วยคุณผู้ชมฮะไอ้มดแดง V1 และ V2 หน้าตาคล้ายกันมากทำให้หลายคนจำสับสนข้อแตกต่างก็คือ V1 กับ V2 ก็คือถุงมือของ V1 เป็นสีเงินส่วนของ V2 เป็นสีแดงนะครับผมอ่ะนี่อ่ะประมาณนี้นะครับผมดูเหมือนว่าเราจะเป็น V1 นะครับผมคนดูฮะก็ตัวเลขเลย original อะไรอ่ะผมแนะนำริวคี <laughs> ทำไมอ่ะ V1 ไม่ดีเหรอ V1 ไม่ดีเหรอเราจะเล่นตัวนี้อ่ะเราจะคลาสสิกอ่ะจะเล่นตัวนี้อ่ะเฮ้อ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  <coughs> เรียบร้อยยังไงเรียบร้อยฮะเลือดเยอะตีแรงครับหมายถึงนี่นะตัวนี้นะอ่ะลองดูนะครับผม ลองแปลงร่างดูมา ริวคีเหรอแต่ผมโอ้ยกูต้องฟาร์มใหม่ ต้องเวล1ฟาร์มใหม่เลยไหนๆก็ไหนๆเราลองใช้ Robux แก้ปัญหาดูก็แล้วกันนะครับผมมาไม่มีสุ่มไรเดอร์เหรอแบบกาชานะมีไหมแบบกาชาจะได้สุ่มเลยไม่มีครับ <laughs> ฝันสลายเลยโอจาเรามาต้องหาเอาขอบคุณมากเจ้าหนุ่มเขาเป็นใครอุ้ยเขามีโซดาด้วยนะครับผมเอาวายหมอนี่มันของครบมือหรือว่าเป็น NPC ที่เขาส่งมาลุงพีส่งมาช่วยเราก็ได้คุณดูฮะขอบคุณมากนะ NPC คงแต่ยังไงซะเราต้องเล่นตัวเนี้ยคุณดูผมอยากเล่นความคลาสสิกนะผมอยากเล่นตัวเนี้ย ขอตัวนี้แล้วกันนะครับผม V1 มาเรื่อยๆตัวแรกมาเราเล่นตัวที่ชอบน่าจะดีกว่านะครับผมคุณดูฮะและเนื่องจากเราเปลี่ยนไรเดอร์แล้วเราก็ต้องฟาร์ม mastery ใหม่หรือฟาร์มเวลใหม่นะครับผมคุณดูฮะก็เลยแบบว่าฟาร์มตัวนี้แบบยาวๆเลยก็แล้วกันนะครับผมไม่ใช่อะไรหรอกเดี๋ยวมันจะได้ไปไหนสักทีอยากเห็นร่างคนเราไหมน่าอยากเห็นร่างจริงของฉันหรือเปล่าอยากครับโอเค เรียกเราว่าคุณทาจิบานะ <laughs> ทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะครับคุณทาจิบานะ
ทำไมถึงเอาแต่ดูล่ะครับ คุณจิบานะ
อยากนี่ก็อยากดูเหรอนี่ก็อยากดูเหรอชึบโอเคกลับคืนร่างเดิมฉันเท่หรือเปล่าฉันเท่หรือเปล่าเท่ไหมล่ะฉันเท่ใช่ไหมคุณทาจิบานะเท่มากครับ <laughs> NPC คุงขอบใจมาก NPC คุงแมปนี้เรื่อยๆเดี๋ยวก็เก่งครับ แต่รัดฟาร์มไม่ได้ขอบคุณมาก NPC คุงสำหรับคำแนะนำโอ้โหเซ็งเลยว่าจะไปตีบอสทีเดียวเลยแล้วกันอะไรเงี้ยนะฮะขอบใจมากคุณหนุ่มไปฟาร์มต่อขออนุญาตเลยนะครับ เติมเลย เริ่ม Robux เพิ่มเลย double EXP แล้วกันเพื่อความไวเพื่อความไวนะครับผมและเราก็ได้ท่าครบสักทีนะครับผมมาครับผมตอนนี้ผมก็เวล5แล้วนะครับคนเดอในส่วนของท่าเราก็มีครบแล้วก็คือ4ท่านะครับผมเรามาลองท่ากันหน่อยแล้วกันท่าแรก E หมัดรัวนะครับผมหมัดรัวต่อมาคือท่า R ครับผมเตะแบบหนักๆนี่เนี่ยเตะหนักครับผมเตะหนักและต่อมาก็คือท่า C นะครับผมว่าต่อยหนักแต่ไม่โดนว้าวแล้วก็ท่าสุดท้ายท่า V Rider Kick เฮ้ยมันต้องอยู่ใกล้ๆเหรอโอเคครับผมโอ้แล้ว mana เราหมด รอที ต่อยหนักครับผมแต่มันมีเกราะป้องกัน มัน F ไว้มันเกราะป้องกัน และพอเราเวล5ครับผม NPC คุงก็พาเราไปฟาร์มที่อื่นนั่นเองนะครับผม save ยังครับเรียบร้อย NPC คุงฉัน save เรียบร้อยแล้วทีนี้ทำไงต่อไปสู้ใช่ไหมอ๋อมาสู้กับเจ้าหมอนี่เวล5โอเคขอหมัดรัวขอย่าหมัดรัว <coughs> ช่วยกันช่วยกันนัวช่วยกันนัวบอสนัวบอสนี่เป็นบอสใช่ไหมบอสใช่ไหมเฮ้อเรียบหูเวลขึ้นอย่างไวคนดู EXP ขึ้นอย่างไว มายังไม่ตายแต่ว่าเวลเราขึ้นเลยนะครับผม มาขอนัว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 ฮึบฮึบ ฮึบโอเค และพอหลังจากนั้นเราก็สู้กับเจ้าหมอนี่ไปเรื่อยๆนะครับผมคนดูฮะซึ่งก็เราต้องฟาร์มจนถึงเลเวล7เพื่อจะไปตีบอสตัวต่อไปนั่นเองนะครับผมฮะเอาตรงๆแล้วก็คือมันก็ไม่ได้นานเท่าไหร่นะเพราะว่าเรามีในส่วนของการ boost XP ขึ้นมานะครับผมฮะเวลาที่เราทำ damage หรือต่อยต่อหมัดนี่ XP ค่อนข้างจะขึ้นเยอะพอสมควรเลยนั่นเองฮะ กด R นะครับผมฮะพอเรากด R เราก็สามารถพักผ่อนได้มันจะฟื้นฟู mana แล้วก็เลือดที่ <laughs> เราเสียไปได้แต่ว่ามันต้องรอนานนิดนึงนะครับผมฮะประมาณนั้นโอเคเห็นไหมเรากำลังฟื้นฟูเลือดท่าเราโคตรเท่เลย <laughs> รอเลือดเต็มเลยครับได้เลย NPC ได้เลยรอเลือดเต็มแล้วก็ไปบวกบอสอีกรอบนึงมาครับผมไม่ต้องรอเต็มเดี๋ยวเลือดปุ๊บเลือดเราก็เต็มเองนะครับผมต่อยต่อยทำไมเอาแต่ยืนดูล่ะคุณทจิบนะทำไมไม่ช่วยกันทำไมไม่ช่วยกันฮึบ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  นี่แน่ นี่แน่นี่แน่นี่แน่เห็นไหมคนดูขึ้นอย่างไวพอเรามีพีบูทขึ้นอย่างไวนะครับผมแล้วตัวอะไรมานะ เดี๋ยวฮีโร่ใหม่เหรอ ไอตัวกล้ามไอตัวปูนะครับผมฮะตัวปูในมาเดอร์ลิวคีนะคนเดียว มาเดอร์ลิวคีนะไปตอนนี้เราเวล7แล้วนะครับผมซึ่งก็ไม่รู้ว่า NPC คุงตอนนี้ไปไหนนะผู้ชมฮะเหมือนจะ AFK อยู่เราก็เลยมาตีบอลต่อนั่นเองครับผมเพื่อที่จะอัพเลเวลขึ้นมานั่นเองฮะระหว่างที่รอ NPC คุง AFK อยู่นั่นเองนะครับผมตรงนี้ปะเนี่ยใช่ไหมเนี่ย น่าจะใช่ใช่ไหม NPC คุงนี่ไงบอลเวล7บอลเวล7ตีเลยโอเคขอบใจมากเจ้านี่สินะพร้อม <laughs> พร้อมหรือยัง <coughs> จะเปิดนะจะเปิดนะ เปิดฮึบฮึบริวคีนะครับผมริวคีว่ะอุ้ยมังกรด้วยโคตรเท่มังกรด้วยริวคีกูตีตีตีมั่วมั่วบ้านงานตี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  อุ้ยคนดู XP ขึ้นเยอะขึ้นอย่างเยอะตัวเดียวขึ้นอย่างเยอะพอหลังจากนั้นแล้วก็ฟาร์มมาแล้วเลยคีแบบยาวๆนั่นเองครับเพื่อเพิ่มเลเวลเพื่อจะได้ไปในส่วนของ area ต่อไปได้นั่นเองนะครับผมตีเรื่อยๆเลยได้เลยไอ้หนุ่มจัดไปจัดไปตีเรื่อยๆตีเรื่อยๆช่วยกันตีช่วยกันตีมาอ๋อเราต้องฟาร์มจนถึงเวล12นะครับผมฟาร์มถึงเวล12ค่อยไปต่อได้งั้นจัดไปโอเคเดี๋ยวเจ้าหนูเวล1มาจากไหนเจ้าจะมาที่นี่ไม่ได้นะเจ้ายังฟาร์มที่นี่ไม่ไหวเจ้ายังฟาร์มที่นี่ไม่ไหวอย่าเข้ามา <laughs> ไม่มานัวด้วยเวล1มานัวด้วยเหรอ นายฟาร์มไม่ไหวแต่ตรงเนี้ยมันฟาร์มรับไม่ได้โอเคเขามานัวมานัวมานัวนัวหมดไม่สนลูกใครไม่สนลูกใครของจริง ไปครับผมเวล12แล้วทีนี้เราจะได้ไปที่อื่นต่อกันนะครับผมไปกันฮึบ มาเรานำทางเลย <laughs> ไม่รู้ไปทางไหนแต่เรานำเลย ทางนี้ไหมนายเดินช้าจังเดินช้าจัง ขึ้นตึกเหรอโอเคครับผมขึ้นตึกครับไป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 ฮะโอ้ยแล้วหลงแน่เลยถ้าเกิดเราไม่รู้ทางนะคุณดูหลงทางแน่ๆนะครับผมขึ้นมา ตรงนี้ใช่ไหมกระโดดไม่ได้เหรอต้องขึ้น ไม้ไปนะครับผมตรงนี้มีบอสอีกตัวหนึ่งได้เลยตอนนี้ฮีโร่อะไร โอเคทีมเลยอ๋อมาเลือดไนท์นะครับผมเลือดไนท์ในลูคี ไนท์ในลูคีนะครับผมโอเคตัวนี้ใช้พลังข้างคาวสินะพลังข้างคาวต่อยต่อยต่อยมั่วบ้านงานมั่วบ้านงานแล้วกันและก็เช่นเคยครับผมฮะเราก็ฟาร์มมาเรื่อยไนท์แบบยาวๆนั่นเองฮะเพื่อที่จะไปยังโซน area ต่อไปนั่นเองนะครับผมและในระหว่างที่เราต่อสู้กับเมื่อนั้นเราก็ตายด้วยนะครับผมและเป็นการตายครั้งแรกของเกมเกมนี้เลยก็ว่าได้มาใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะฮึฮึฮึจะตาย อย่านะเดี๋ยวนึก <laughs> ตาย มันขึ้นเป็นนั้นด้วยนะคุณผู้ชมฮะเหมือนแบบ ตอนจบของมาสค์ไรเดอร์น่ะใช่ไหมคนดูเป็นตัวอักษรภาษาญี่ปุ่นน่ะนี่มันตัวกิกกี้นี่นะคนดูขององค์กรซ็อกเกอร์ขออนุญาตแวะ <laughs> มีกิกกี้ด้วยนะครับผมกลูนอย่างนั้นเหรอคือองค์กรช็อกเกอร์ฉันมาและนายคือศัตรูของฉันนายคือศัตรูของฉันเจ้ากิกกี้ฉันน่ะใน V1 ฉันถูกสร้างมาจากองค์กรช็อกเกอร์ก็จริงแต่ว่าจะสู้กับแกจะฆ่าแกจะฆ่าแกนี่แน่กิกกี้กิกกี้เรียบร้อยนี่มันตัวปูนี่นะคนดูไอตัวปูนี่กูตีด้วยตีด้วยตีหมดไม่สนลูกใครเรียบร้อย <laughs> ABC คงบอกพี่มึงมาสักทีมึงมาสักทีตอนนี้เราแข็งแกร่งแล้วคนดูเรา V1 V1 เยอะเจอเจอเจอนี่แน่นี่แน่ฮึบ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 ชิวจัดชิวจัดเรียบร้อยมากันเจ้าหนุ่มใจเย็นพี่คนละ quest <laughs> เอาเหรอไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอเราเดินนำเหมือนรู้ทางเลยคนดูเดินนำเหมือนรู้ทางเลยนะครับผมเอาว่ามาอยู่ในโซน2แล้วโลก2ไหมคนดูไม่น่าใช่ไม่น่าใช่ใครเนี่ยนี่บูยูเซอร์โซดาไหมใช่โซดาไหมน่าจะโซดานะครับผมมาดูจากการแต่งตัวมา ขอตีขอนั่นไงโซดาจริงด้วยขอตีว่าไงเจ้าหนุ่มอย่าตามมาโอเค NPC โทษทีฉันหลงทาง <laughs> ไม่ใช่เหรอเราไม่ได้ตีโซดาเหรอเราต้องไปตีตัวไหนนี่ ต้องตีตัวไหนนี่เฮ้ยโอจา โอจานี่ อยากได้โอจาจังนี่ไงคนดูชายผู้มีแจ็คเก็ตลายงูนะครับผมโอจาแล่พอล้างจานแล้วก็ฟาร์มตรงนี้ต่อซึ่งเราก็ไม่รู้กันว่าฟาร์มเพื่ออะไรเหมือนกันนะครับผมแต่ว่า NPC ครูบอกเราฟาร์มตรงนี้เราก็ฟาร์มไปก่อนกันแล้วกันนะครับผมถามก่อนดิจับฮีโร่ยังไงจับฮีโร่ยังไงหมอนี่เหมือนเขาจะไปแล้วนะครับผมดูฮะเขาจะไปเล่นกับคนอื่นละอยากได้งูอยากได้โอจาได้ไหมสอนหน่อยทำยากเวลดีเคท30โอเคไว้คราวหลังแล้วกันนะโอจาไว้คราวหลังแล้วกันนะ ยากเกินถามกันมีหนุมานไหมกวนส้นตีนน่ะมีหนุมานไหมมีครับ <laughs> มันหลอกอะไรมันหลอกเราแน่นอนหนุมานไม่มีหรอกหลอกแน่นอนอ๋อตรงนี้เหรอ ไว้เปลี่ยนฮีโร่ตรงนี้เหรอ ขอบใจมากเจ้าหนุ่ม NPC คุงที่ช่วยฉันผมไปก่อนโอเคโชคดีนะ NPC คุงขอให้โชคดี นี่ไงเต็มเลย เต็มเลยเราอยากได้โอจาโอจาเห็นว่าต้องทำ quest ยากใช่ไหม งั้น ลองตัวเสือไหมผมตัวเสือกระเท่นะตัวเสือแล้วกันเสือเท่แต่ว่ามันตัวไล่แต่ว่าผมชอบเหมือนกันนะครับผม <laughs> โอเคไม่ได้เหมือนต้องทำอะไรสักอย่างก่อนใช่ไหมงั้นลองเป็นข้างคาวดูแล้วกันนะผู้ชมฮะไหนเราได้ยังเนี่ยนี่คือได้ยังไม่ได้เนี่ยไหนลองดูเด็กดิเด็กยังไม่เข้าเลยตกลง <laughs> คือยังไงได้หรือไม่ได้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปคลิปด้วยเจ้านี่กันละกันผู้ชมฮะมาสค์ไรเดอร์ริวคิวันนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับผมฮะเราฟาร์มมาจนถึงเวล20ได้นะครับผมฮะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราถือว่าโชคดีได้เจอ NPC คุงที่มาช่วยเราด้วยนะครับผมทำฮีโร่ตัวไหนดีครับ <laughs> โอเค <laughs> หยอกแล้วกันเรารู้ตัวไหนดีสุดนักสู้พลังข้าวเหนียว <laughs> รู้จักไหมล่ะมาไรเดอร์ไทยแลนด์มาไรเดอร์ไทยแลนด์อ่ะข้าวเหนียวแมน <laughs> อ้าวหมอนี่มันมาในมาหาฉันอย่างนั้นเหรอสวัสดีครับตกลงนายเจ้านักสู้ข้าวเหนียวไหมเนี่ยจะได้พาไปทำเอาไหมสวัสดีพ่อหนุ่มหนทางยาวไกลนายผู้13เอง ดูพลังของฉันดูฉันแปลงร่าง นี่ไงดีเคทเท่ไหมนี่ดูฉันไม่อยากจะขิงนะแต่ว่าฉัน V1 นะ ดูความคลาสสิกของฉันไงเท่ปะตัวจริงปะเนี่ยพี่อย่าบอกนะ <laughs> FC เหรอไก่ปูไก่ปูสำหรับคลิปนี้ไปเลยครับผมบ๊ายบายฮะไปแล้วบ๊ายบาย